เหมือนกันกับ
3 นาที ดำน้ำ 3 นาที
นี่ขนาดไม่แดดนะเนี่ย เหนื่อยขนาดนี้ ไม่นั่ง แต่ว่าเขา มันดำ
และนอกจากนั้นก็คือนี่คือจุดที่เด็กเขาจะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงสีสันนะครับ character ต่างๆของใบไม้ที่หลากหลายบนโลกนี้ ใบไม้ไม่ได้มีแค่สีเขียว ไม่ได้มีแค่ขนาดใหญ่หรือเล็กมันมี ลายฉลุบ้างมีหลายสีในใบเดียวบ้างมันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งใน lesson นะฮะหรือภาษาไทยเรียกว่าหนึ่งในบทเรียนนะครับของเด็กกับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ถ่ายทอดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ครับ ที่นี่ก็เริ่มก่อตั้งเป็นมูลนิธิเพื่อ จัดกิจกรรมพัฒนาเยาวชนนะครับ ฝึกภาษาทำความดีในวิถีพอเพียงเนี่ยประมาณปี 60 นะครับ แต่นี้พอมาเจอวิกฤตโควิด เลยทำให้เราจะต้องข้ามวิกฤตโดยการ มีคาเฟ่นะครับ ประมาณปี 64 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ค่อยๆพัฒนาเติบโตมาเรื่อยๆนะครับ ด้วย นักท่องเที่ยวนี่แหละให้โอกาสนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่กลับมาซ้ำเนาะ เราก็ได้ นำ เขาเรียกว่า ผลประกอบการทั้งหมดมาพัฒนาที่นี่นะครับ จัดกิจกรรมเพื่อเยาวชน หรือทำประโยชน์ต่างๆนะครับ จนกระทั่งวันนี้มันก็ เรียกว่าราวกับอยู่ต่างประเทศเนาะ <laughs> ก็สวยงาม แล้วก็ตั้งใจจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ให้ดีที่สุดนะครับ ก็คาเฟ่รวมๆแล้วก็เกือบ 5 ปีนะครับ ที่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมา ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ที่มาตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยถนนลูกรังด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ยังกลับมายังมาให้กำลังใจเราอยู่ ในวันที่เราเรียกว่าลำบากมากในยุคแรกเริ่มก็ยังมีกำลังใจ จนกระทั่งในวันที่เราแข็งแรงและสวยงามเติบโตขึ้น ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะฮะ Hi, so this is บ้านนานาชาติ It's located in central Kalasin, not very far from central. And we have food, drink, and bakery. And we have a lot of space for students or young people to enjoy water, sand, water slide, waterfall. Also, the teenager can also enjoy the beautiful background for their selfie picture on their Instagram or Facebook. Even the older people can come and relax, enjoy with the sound of the water like this under the tree, connecting with the nature. Thank you, everyone. If you have time or you get chance to come around this part of Thailand, Isan or Kalasin, please come and visit our place. Thank you. <laughs>